สวัสดีครับทุกท่านครับ เรามาดูเขตแดนของจังหวัดศรีสะเกษกับสุรินทร์นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ผมวิ่งมาจากสี่แยกบ้านอีเซอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้ เป็นลำห้วยทับทันนะครับคุณผู้ชมครับ ลำห้วยทับทันนะครับ กั้นเขตแดนระหว่างศรีสะเกษกับสุรินทร์นะครับ นี่เป็นเขตอำเภอรัตนบุรีนะครับ ถ้าข้ามสะพานนี้ไปนะครับ เป็นเขตอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าข้ามลำห้วยทับทันไปนะครับนี่ แขวงทางการศรีสะเกษที่1นะครับ ไปทางนี้แขวงทางการสุรินทร์แล้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็เข้าเขตนี่เขียนป้ายไว้นะครับว่า เขตอำเภอรัตนบุรีนะครับ ซึ่งก็คือจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ สะพานนี้นะครับเห็นชื่ออยู่ในป้ายไม้ว่าสะพานวิศวโยธินนะครับคุณผู้ชมนี่ข้ามลำห้วยทับทันนะครับ ผมจะพาทุกท่านข้ามลำห้วยไปสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับลำห้วยนะครับ เป็นลำห้วยทับทันนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำห้วยทับทัน หรือว่าลำน้ำห้วยทับทันนั่นเองนะครับ พอข้ามสะพานมานี้ก็เป็นเขตของอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมข้ามมาจากเขตของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็นป่าชุมชนขนาดใหญ่นะครับ เห็นชาวบ้านถือตะกร้าไปหาเห็ดกันเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านดูกันแค่นี้